นั่นไง มาพอดี
โอ้ยใครหนอ
บิ๊กไบค์นี่เป็นของมึงเหรอวะ
ใครคิดบท
โอ้ย
บังเอิญชิบหายเลยนะ
โอ้ยปวดหัวเลย
ทีหลังมึงจะมีเรื่องกับใครอ่ะดูรุ่นด้วยนะเว้ย ไปเว้ย
กราบเหรอ
ผมขอร้องอะพี่ ให้ผมซื้อบิ๊กไบค์คืนน่ะ บิ๊กไบค์มันสำคัญกับผมมากๆอะพี่
งั้นมึงกราบตีนกู
ไม่ต้องการไปเพื่ออะไรวะกราบตีนกูก็ยังไม่เข้าใจทุกวันนี้ว่าคนเรามันต้องการการกราบตีนไปเพื่ออะไรวะ
ไม่ต้องทำหน้าเครียด
ไม่ได้อะไรด้วย
เป็นวัยรุ่นมันก็ต้องใช้
ไม่ได้อะไรด้วยนะ
ได้ความสะใจอย่างเดียว
ชีวิต
เออ
เรียนมากไปอะปวดหัวเปล่าๆ
เออแค่นี้แหละ ต่อไปมึงอย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีกนะเว้ย ไปเว้ย
คือต้องการแค่นี้
อืม
เหรอ
ไม่ได้อะไรด้วย
ไม่ได้อะไรต้องการแค่นี้
เงินก็ไม่ได้รถก็ไม่ได้
เพื่ออะไรคุณพี่ต้องการอะไร